ครับ ครับวันนี้ช่างโมทย์จะมา ซ่อมไดสตาร์ทครับในสตาร์ทสตาร์ทอืดนะครับในรถไถคูโบต้า รุ่นเก่ารุ่น แอล วัน นะครับ นี่ครับ ช่างโมทย์ถอดออกมาสตาร์ทยากนะครับสตาร์ทยาก สาเหตุมันมีอยู่ว่าครับ ไดสตาร์ท สาเหตุมันจะมีสาเหตุนะครับที่ไดสตาร์ทอืดนะครับ ลูกดูด ลูกดูด ดีครับดี สตาร์ทอือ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 ครับ แต่ก็ติดนะครับสตาร์ทอืดแต่ก็ติดนะครับ สาเหตุมันมีนิดเดียวครับมีนิดเดียวอ่า อ่าว่าไดสกปรกก็ สกปรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับสกปรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็สกปรกหน่อยนะครับนะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ น้ำเข้าได้เลยนะ ล้างทำความสะอาด <coughs> ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็สาเหตุของของไดสตาร์ทเอิดจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์ ถ่านครับถ่านถ่านไดสตาร์ทดูครับ ไฮถ่านไดสตาร์ทตัวเนี้ยเนี่ยสปริงตัวนี้ครับเข้าสนิมเข้าสนิมหมายถึงว่ามันไม่ดีดกะมันไม่ดีดนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวดูดูดูใกล้ๆเนี่ยครับ เนี่ยครับดู ตรงนี้ครับเนี่ยมันติดครับมันติดนะ มันติดมันฟืดหรือมันค้างอะไรมันค้างไอ้ถ่านค้างนะครับถ่านค้าง ถ่านไดสตาร์ทค้างนะครับอันนี้เราแก้ปัญหา แล้วค้างหมายถึง เนี่ยถ่านมันจะเข้าไม่สัมผัสกับทุ่นตัวนี้ครับ หัวคอมตัวนี้ครับ ถ่านมันไม่สัมผัส มันจะทำให้อืดนะครับ สตาร์ทอืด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 นะครับเนี่ย สาเหตุหนึ่งที่ รถสตาร์ทอืดนะครับ ความสกปรกหรือ น้ำเข้าตรงนี้ครับน้ำ แล้วก็ขึ้นสนิมนะครับเข้าสนิมเข้าสนิมแล้วถ่านตัวนี้ติดนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นถ่านไฟนะครับ ถ่านตัวนี้มันจะค้างครับค้างแล้วไม่มาสัมผัสกับ อ่าไม่มาสัมผัสกับหัวคอมนะครับถ่านสี่ก้อนนะครับจะไม่มาสัมผัสกับหัวคอมแต่สัมผัสอยู่ข้างเดียวสตาร์ท สตาร์ทอื้อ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 แต่ก็ติดแต่ก็เปลืองหม้อแบตนะครับนี่สาเหตุของของไดสตาร์ทนะครับ ของไดสตาร์ท ที่สาเหตุที่อืดอันนี้เราล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดถ่านนี้ ถ่านนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะครับเหลือเยอะอยู่ได้อีกหลายปีอยู่ หลายปีอยู่ครับส่วนมากจะไม่ค่อยสตาร์ทได้สตาร์ทนะครับเราล้างทำความสะอาดถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ถ้าจะให้ดี อันนี้ต้องคุยกับเจ้าของก่อนนะครับ เจ้าของรถก่อนว่าจะเปลี่ยนไปเลยไหม ถ้าเปลี่ยนแล้วเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่เปลี่ยน ถ้าเขาอนุญาตแล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ใช้ได้ แต่ก็จะได้อีกหลายปีอยู่ แต่ก็ใช้ได้นะครับ แต่แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ คือแก้ปัญหาตัวนี้จบเลย จบเลยนะครับ อันนี้ช่างโมทจะเปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยนให้เลยครับผม แค่นี้นะครับที่สาเหตุของไดสตาร์ทอืดนะครับ แค่นี้นะครับ เราต้องดูด้วย ต้องดูหน้าเป็น เราเป็นสองตัวนี้ครับ หน้าอันนี้เขาเรียกหน้าแปลนไฟ อันนี้หน้าเป็นพวกขดลวด นี่หม้อแบตจะเข้าเส้นนี้นะครับหม้อแบต ตัวสตาร์ทก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้ลูกดูดกระทุ้งเข้ามานะครับ นี่เป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงกระทุ้งเข้ามา นี่สตาร์ทก่อนเวลาดูดปุ๊บกระทุ้งเข้ามาปุ๊บดูดปุ๊บแบต หม้อแบตกับไอ้ไดมันจะไอ้สัมผัสกันนะครับ จะสัมผัสกันจะสตาร์ทได้นะครับนี่สายที่การทำงานของไดสตาร์ทนะครับอ่าคลิปนี้มีถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะมีเรื่องดีๆมาบอกกันนะครับ สวัสดีครับ อ่าซ่อมเสร็จแล้ว มาลองดูนะครับ ลองไดสตาร์ทนะครับมาลองวิธีลองนะครับ วิธีลอง วิธีลองไดสตาร์ทนะครับอ่ะขึ้นสูงๆนะครับนี้ วิธีลองไดสตาร์ทนะครับ ว่าผ่านไม่ผ่านก่อนส่งงานนะครับ ก่อนส่งงานนะครับ ก่อนจะให้ลูกค้านะครับนี่วิธีลองนะครับว่าผ่านไม่ผ่านอันนี้ อันนี้ขั้วขั้วบวกครับขั้วบวกนี่หม้อแบตครับนี่มาเอาใกล้ๆเอาหม้อแบตยกขึ้นสูงๆเลยอ่ะ นี่หม้อแบตขั้วบวก อันนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวกเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเลยจับกล้องคนเดียวครับ อันนี้ขั้วบวกขั้วบวกขั้วบวกนะครับชีพชีพขั้วบวกครับชีพขั้วบวกขั้วบวกมาตรงนี้เลยมาน็อตตรงนี้เลยน็อตน็อตหลักแบตคีบเลยครับปึ๊บนี่คีบตรงนี้นะครับอย่าให้โดนตรงนี้ครับอันนี้ขั้วลบขั้วลบนะครับขั้วลบคีบตรงไหนขั้วลบขั้วลบนะครับนี่ขั้วลบขั้วลบคีบตรงนี้นะครับคีบใส่ไอ้ไดสตาร์ทเลยครับคีบคีบใส่หูไดสตาร์ทเลยครับทีนี้วิธีลองแบบไหนนะวิธีลองครับนี่หรือใช้ มันจะมีปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่บิดบิดสวิตช์กุญแจมาจะมีมาอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่จะติดกับไอแบตนะครับนี่นะครับมาลองเลยแล้วจิ้มตรงนี้นะครับเหล็กจิ้มตรงนี้มาใส่ตรงนี้เลยครับเนี่ยให้หูตรงนี้โดนกันนะครับอ้าวบิดสตาร์ทเออทำงาน อาวิสตาร์ทเออทำงานนะครับ นี่นะครับ วิธีการลองนะครับ โอเคครับคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับ